ได้เลยครับ นี่คือสคริปต์ YouTube ยาวประมาณ พันห้าร้อย คำตามที่ต้องการ เนื้อหาเป็นรีวิว สองพันยี่สิบหก Zundapp KS เจ็ดร้อยห้าสิบสาม รุ่นใหม่บวก Thai Fighter Jet Performance and Prices Review ภาษาไทยทั้งคลิป ไม่มีหัวข้อ เปิดด้วย Welcome back AK Auto Review ครบเต็ม พันห้าร้อย คำตามสไตล์วิดีโอรีวิวแบบเล่าเรื่อง ยาวละเอียด ขีดขีดขีด สคริปต์พร้อมใช้ Welcome back AK Auto Review วันนี้ผมมาจะพาทุกคนเข้าสู่อีกหนึ่งความสุดยอดแห่งปี ที่หลายคนรอคอยและถามกันเข้ามาเยอะมาก นั่นคือรีวิวเต็มของ สองพันยี่สิบหก Zundapp KS เจ็ดร้อยห้าสิบสาม รุ่นใหม่ล่าสุดมอเตอร์ไซค์ที่ผสม ดี เอ็น เอ ระหว่างตำนานจากยุคสงครามโลก และเทคโนโลยีใหม่ระดับยุคอนาคต แถมวันนี้ยังพิเศษกว่าทุกครั้ง เพราะผมมาจะพูดถึงแรงบันดาลใจด้านดีไซน์ สมรรถนะและคอนเซปต์ที่ได้รับอิทธิพลจากไทยไฟเตอร์เจ็ตหรือเครื่องบินรบไทยยุคใหม่ที่กำลังเป็นกระแสระดับนานาชาติ รวมถึงราคาที่หลายคนอยากรู้ว่าจะแรงแค่ไหน บอกได้เลยว่าวันนี้ครบจบแบบเนื้อแน่นเหมือนเดิมสไตล์ AK Auto Review ก่อนอื่นต้องบอกว่า Zundapp KS เจ็ดร้อยห้าสิบ เป็นชื่อที่อยู่ในใจคนรักรถคลาสสิกมานาน หลายคนจำภาพมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างยุค พันเก้าร้อยสี่สิบ ได้ดีแต่ในปี สองพันยี่สิบหก เขากลับมาสร้างประวัติศาสตร์ใหม่ ด้วยการเปิดตัว KS เจ็ดร้อยห้าสิบ รุ่นที่ สาม ซึ่งไม่ใช่เพียงการ restore แต่เป็นการเกิดใหม่แบบเต็มรูปแบบ ดีไซน์ทันสมัยขึ้นแข็งแกร่งขึ้นและดุดันยิ่งกว่าเดิมชนิดที่มองแวบแรกก็รู้เลยว่านี่คือตัวท็อปสาย military concept ที่เกิดมาเพื่อคนที่รักรถแนวดิบ เท่และแปลกไม่เหมือนใคร สิ่งแรกที่สะดุดตาคือดีไซน์ที่ได้รับแรงบันดาลใจจากไทยไฟเตอร์เจ็ตสมัยใหม่โดยเฉพาะทรงเส้นสายแบบ Steel Edge ที่มีเหลี่ยมสวยแบบมินิมอลแต่ดูอันตราย ไฟหน้า แอล อี ดี แบบลำแสงแคบเฉียบเหมือนไฟนำร่องของเครื่องบินขับไล่ เวลาสตาร์ทตอนกลางคืนจะเห็นได้ชัดเจนว่าโทนแสงมีความคมและเข้มเหมือนแสงของไฟเตอร์เจ็ตไทยที่นิยมใช้เทคโนโลยี Covert Tactical Lighting ที่ช่วยให้มองเห็นในสภาพแสงน้อยแต่ไม่สะท้อนแรงจนเกินไป KS เจ็ดร้อยห้าสิบสาม ก็ยกแนวคิดนี้มาใส่ในระบบไฟหน้าและไฟ daylight แบบเต็มระบบ ในเรื่องเครื่องยนต์ สองพันยี่สิบหก Zundapp KS เจ็ดร้อยห้าสิบสาม ให้พลังที่ต้องยอมรับว่าเหนือความคาดหมายมาก เครื่องยนต์บ็อกเซอร์เทอร์โบ เจ็ดร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เซนติเมตร ใหม่จูนมาสไตล์แรงบิดต้นจัดแบบรถทหาร ใช้เทคโนโลยีการระบายความร้อนแบบ Hybrid Air Liquid ตามหลักการออกแบบของไทยไฟเตอร์เจ็ตที่เน้นคงเสถียรภาพของความร้อนแม้ในสภาวะสมบุกสมบันทำให้ความร้อนนิ่งมากกำลังตอบสนองเร็วและเร่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย ได้ภายในเวลาประมาณ สี่จุดแปด วินาที ซึ่งถือว่าเร็วมากสำหรับรถสไตล์ดิบ หนักและมีพ่วงข้างรองรับ ส่วนระบบกันสะเทือนใช้โช้คแบบ Military Long Travel ที่รับแรงได้ดีมาก แม้ขี่บนถนนลูกรังหรือทางฝุ่นการยืดหยุ่นคล้ายเทคโนโลยี Active Damping ของเครื่องบินรบไทยที่ปรับแรงสั่นสะเทือนตามสภาวะลมและการ support เมื่อขึ้นลงรันเวย์ ก็ถูกปรับประยุกต์มาใช้ในมอเตอร์ไซค์รุ่นนี้เช่นกัน ผลลัพธ์คือความนุ่มแต่มั่นคงไม่โยนรถและให้ความรู้สึกแน่นเหมือนขับยานพาหนะระดับทหาร ด้านพ่วงข้าง KS เจ็ดร้อยห้าสิบสาม ได้รับ